เรามาดูอุปกรณ์ในการทำ Reflect Week 6กันเลยนะคะ1เลยค่ะกรรไกรนะคะ2คัตเตอร์ค่ะ3ไม้บรรทัดค่ะ4นะคะ ตัวหนีบค่ะ ตัวหนีบที่มีอยู่ไว้ตกแต่งโต๊ะทำการบ้านนะคะ แล้วก็5นะคะ เป็นปากกาเคมีค่ะ เอาสีที่มีอยู่นะคะพอดีว่ามีสีน้ำเงินก็เอาสีน้ำเงินมาเลยค่ะ แล้วก็เชือกค่ะ และอุปกรณ์ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือกล่องพัสดุที่ใช้แล้วค่ะ อันนี้เป็นกล่องพัสดุที่ได้รับของมานะคะนี่อันนี้ฉีดสเปรย์เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำ อุปกรณ์ไว้ตกแต่ง Reflection Week 6กันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ
It's like a Polaroid love. 사랑 촌스러운 그 감정. 근데 내 가슴이 뛰어. 왜 날 이래 날 왜 사랑에 목매는 건지. 어차피 뻔한 감정이잖아. 분명 다 안다 믿었지. 알고도 빠진 함정인가 봐. 나도 모르게 When you call my name 가슴 아프게 내 심장이 쿵쿵. It's like a Polaroid love. 사랑 촌스러운 그 감정. 근데 내 가슴이 뛰어. 왜 나 이래 나 It's like a Polaroid love. 내 뜻대로 되지 않아. 흔한 필터조차 없어. But I love the vibe. Yeah. 널 향한 내 맘을 여기 보정 없이 새기는 거야. 점점 또렷해져가지. 이 맘은 세상 단 한 장뿐이야. 나도 모르게 When you call my name 가슴
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาก็จะมา Reflection Week 6 นะคะ วันนี้ก็คือไม่ได้ออกไปไหนมาทั้งอาทิตย์แล้วนะคะ ใจจริงก็คืออยากไปนั่ง Reflection ริมทะเล นั่งบนหาดทรายฟังเสียงคลื่นนะคะ ตอนนี้ก็คือฟังเสียงคลื่นทิพย์ๆไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่ม Reflection Week 6 กันได้เลยค่ะ ไปเลย
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาก็จะมา Reflection Week 6 กันนะคะ ซึ่ง ก็เหมือนกับทุกๆ week เลยค่ะในการเริ่มเรียนนะคะ อาจารย์ก็ให้เราแคปรูปนะคะ แล้วก็เอาลงไปส่งใน classroom นะคะ เพื่อเป็นการเช็คชื่ออีกช่องทางหนึ่งนะคะ แล้วก็ต่อมาอาจารย์ก็ให้เช็คระดับความพร้อมของตัวเองนะคะ ในการที่จะมาเรียนในคาบนี้นะคะ ก็เหมือนเคยเลยค่ะ มี 4 ระดับด้วยกันนะคะ และใน week นี้นะคะมาก็ได้เลือกระดับที่ 4 นะคะ เพราะว่าตัวเองมีความพร้อมที่จะเรียนเยอะพอสมควรค่ะ แล้วก็มาเริ่มกันที่กิจกรรมที่ 1 เลยนะคะ กิจกรรมที่ 1 นะคะ อาจารย์ก็ได้เปิดเพลงแนวสปาให้ฟังค่ะ ให้เราหลับตาแล้วก็ฟังเพลงนะคะ ซึ่งจากที่มาจับใจความได้นะคะ มันจะมีเสียงพวกเสียงนก เสียงน้ำ เสียงลำธารกับเราเดิน ท่องเที่ยวอยู่ในป่าค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะทำให้เรารู้สึกว่าผ่อนคลายดีนะคะ ก่อนที่จะเริ่มเรียนแล้วก็มาต่อมานะคะ ก็จะเป็นเพลงที่2นะคะ อาจารย์ก็เปิดเพลง มนรักเร็กเก้ให้ฟังนะคะ ซึ่งเป็นการเปิดประสบการณ์ในการฟังเพลงแนวนี้ของมามากเลยค่ะ เพราะว่ามาไม่เคยฟังเพลงแนวนี้มาก่อนเลยนะคะ เอาจริงๆมารู้สึกว่าได้แง่คิดจากเพลงเพลงนี้พอสมควรนะคะ อย่างหนึ่งเลยที่ได้ก็คือ เพลงนี้สอนให้เราไม่มองคนแค่ภายนอกอะค่ะ
และกิจกรรมสุดท้ายนะคะ จะเป็นกิจกรรมที่ทำร่วมกันเป็นกลุ่มนะคะ ซึ่งเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับภาษามาปาและภาษายีราฟนั่นเองค่ะ ซึ่งรอบนี้นะคะ อาจารย์นะคะจะ move เราไปทำกิจกรรมใน Google Sheet นะคะ ซึ่งจะไม่ได้ทำกิจกรรมใน Padlet เหมือนกับทุกๆครั้งนะคะ อาจารย์ก็จะให้มีไปรายงานตัวใน Google Sheet โดยการพิมพ์ชื่อเล่นลงไปใน Google Sheet ด้วยนะคะ แล้วก็อาจารย์จะสร้างเป็นบล็อกให้แต่ละกลุ่มได้ร่วมเล่นกิจกรรมนะคะ เดี๋ยวมาจะ move ไปที่ Google Sheet ที่มาได้อัดตั้งไว้วันก่อนนะคะ ไปเลยค่ะ
ค่ะอาจารย์ก็จะสร้าง Google Sheet ให้ประมาณนี้เลยนะคะ ก็ให้เรานะคะพิมพ์ชื่อเล่นลงไปนะคะ แล้วก็อาจารย์ก็จะมีเป็นกลุ่มให้นะคะ มีกลุ่มนัดกลุ่มเกิ้ลกลุ่มเกตนะคะ มาก็อยู่กลุ่มเกตค่ะ แล้วก็ให้เรานะคะยกตัวอย่างภาษามาปามาให้ได้มากที่สุดนะคะ ในกลุ่มก็คือช่วยกันนะคะ แล้วก็จากนั้นก็ให้วงเล็บความรู้สึกด้านหลังนะคะ ว่าประโยคนี้เนี่ยค่ะ ที่ใช้ภาษามาปาเนี่ยค่ะ แทรกความรู้สึกอะไรลงไปนะคะ แล้วก็จากนั้นนะคะ จะเป็นกิจกรรมการสื่อสารอย่างสันติค่ะ คืออาจารย์ให้เรายกตัวอย่างสถานการณ์มา3สถานการณ์ ก็คือช่วยกันในกลุ่มนะคะ แล้วก็บอกการสังเกตความรู้สึกความต้องการและการขอร้องนะคะ ในประโยคนั้นนั่นเองค่ะ
โอเคค่ะ และต่อมานะคะก็คือความรู้สึกจากการเรียน week นี้นะคะหนึ่งเลยค่ะ เริ่มแรกก็รู้สึกผ่อนคลายค่ะเพราะว่าอาจารย์มีการนำเพลงสปามาให้ฟังนะคะให้หลับตาฟังแล้วก็สองเลยข้อสองนะคะ รู้สึก เข้าอกเข้าใจคนอื่นมากยิ่งขึ้นค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นแง่คิดแล้วก็คอนเซ็ปต์ในการเรียนคาบนี้นะคะหนึ่งเลยค่ะก็คือการไม่มองคนแค่ภายนอกไม่อคติค่ะสองแล้วก็จะเป็นการเรื่องความสามัคคีกันในกลุ่มค่ะ ที่ช่วยกันทำงานกลุ่มอะค่ะ แล้วก็การใช้ถ้อยคำภาษาในการพูดกับคนอื่นค่ะ เรื่องของภาษาหมาป่า ภาษายีราฟค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นประโยชน์ในการนำไปใช้หนึ่งเลยค่ะ ก็คือมองคนแค่ภายนอกแล้วก็ไม่อคติค่ะ แล้วก็ ข้อสองก็คือพยายามที่จะใช้ภาษายีราฟมากกว่าภาษาหมาป่าค่ะ คือ ถ้าเราหวังดีกับเขาเราก็พูดดีๆ ไม่ควรพูดโดยการใช้ภาษาหมาป่าค่ะ เพราะ เรารู้ว่าเราหวังดี แต่คนที่ได้รับสารจากเราอะคำพูดของเรามันอาจจะไปกระทบกระเทือนจิตใจเขาเมื่อเราใช้ภาษาหมาป่าค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นปัจจัยที่ส่งเสริมในการเรียนในวันนี้ก็คือการตื่นเช้า แล้วก็การได้อาบน้ำกินข้าวก่อนมาเรียนเช้าค่ะ แล้วก็สัญญาณอินเทอร์เน็ตค่ะ ต่อไปนะคะ ความยากลำบากใจไม่สบายใจก็คือ มันไม่สามารถเปิดกล้องได้ค่ะทำให้ รู้สึก เหมือนเวลาอาจารย์ให้ทำกิจกรรมเหมือนแบบหลับตาอะไรแบบนี้เราก็ไม่สามารถเปิดกล้องได้ตลอดเพราะว่าเครื่องร้อนเครื่องอืด มาใช้โน้ตบุ๊กมันแบบเก่าแล้วแล้วก็แบบเครื่องอืดบ่อยมากทำให้ไม่สามารถเปิดกล้องได้นี่ค่ะสำหรับ week นี้ก็ขอลากันไปก่อนนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะบ๊ายบาย